โครงการหมู่บ้านสหกรณ์อำเภอสันกำแพง เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2518 โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจน ให้ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและทำการเกษตร หลักสำคัญของโครงการคือให้เป็นหมู่บ้านสหกรณ์หลายๆหมู่บ้านรวมกัน และจัดตั้งสหกรณ์ดำเนินธุรกิจ โดยมีกรมส่งเสริมสหกรณ์ทำหน้าที่ให้ความรู้วิธีการสหกรณ์เบื้องต้นแก่เกษตรกร ต่อมาเกษตรกรสมาชิกโครงการได้รวมตัวกันขอจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรขึ้น มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามวิธีการของสหกรณ์จดทะเบียนโดยชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงจำกัด เมื่อ 15 มิถุนายน 2524